ไอ เอช ไอ หกสิบ เอ็น เอส ราคาคุ้มค่าคุณลูกค้าท่านใดได้ไปบอกเลยว่า คุ้มแน่นอน ได้ในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีดบุงกีออปชั่นมีมาแบบนี้ครบทั้งคัน บุงกีสภาพสวยๆแบบนี้มีที่เกี่ยวของยกของด้านหลังให้คุณลูกค้าเรียบร้อย บูมอาร์มยาวสวยสามารถตักขึ้นหกล้อได้แน่นอนคุณลูกค้าไม่ต้องกังวล คันนี้มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ทางด้านล่าง ใบดันสวยๆแบบนี้เลย ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนช่วงล่างแท็กเหล็กสามารถ เดินได้ทุกสถานการณ์เลยครับ ลุยได้หมดเลย ตู้เก๋งสภาพสวยๆแบบนี้ control มาในรูปแบบ control น้ำมัน control สั้น ซ้ายขวาขับง่าย ตู้เก๋งขนาดใหญ่กว้างขวางขับนานๆ ไม่อึดอัดแน่นอน หกสิบ เอ็น เอส ขนาด หก ตัน ท่านใดมองหาอยู่ไซส์ หก ตัน ใช้งานในสวน ใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง บอดี้สวยด้านหลัง มีรูประบายอากาศสีสันสวยงาม ด้านข้างเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซล โลโก้เดิม หกสิบ เอ็น เอส คันนี้มองหาใช้งานอยู่ บอกได้เลยว่าซื้อได้รีบซื้อเลย ราคาขายคุ้มกับคุณลูกค้าทุกท่าน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ